เอ็กซ์ หนึ่งจุดศูนย์
สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆทั้ง สองร้อยยี่สิบหก ท่านนะครับที่ติดตามช่องของประสิทธิ์ ชุมภูนุชอยู่ วันนี้เราได้ออกมานอกสถานที่นะครับมา สวนยางอีกสวนหนึ่งนะครับ ซึ่งสวนยางเนี้ยนะครับก็เป็นสวนยางที่เราได้มาเอาหวายประจำนะครับเป็นหวายที่ปลูกไว้กินยอดนะครับเพียงแต่ เรา นำประโยชน์นะครับจากหวายนะครับที่ปลูกไว้กินยอด นะครับไป ทำประโยชน์ ก็คือไปทำตะกร้านะครับ เนาะก็เลย ได้พาเพื่อนๆพี่ๆมาดูนะครับ ว่าหวายที่ มัน กินยอดเนี่ยเอามาทำงานได้ไหมเอามาใช้งานได้ไหมได้นะครับ ก็เราก็มาเอาจากสวนยางนี่แหละครับ เพราะเป็นสวนยางที่ใหญ่หลายไร่ แล้วก็กว้างมากนะครับแล้วก็มีหวาย แล้วก็มี ไผ่มีหน่อไม้มีหลายอย่างอยู่ในนี้นะครับมีทั้งเห็ดด้วย นะครับก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูกัน นะครับเป็น สวนยางที่มักจะได้มาเอาหวายตลอดนะครับ สวนยางสวนนี้นะครับ เป็นสวนยางที่มาเอาหวายตลอดแล้วก็ได้นำไปใช้งาน นะครับอยู่ตลอดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ อีกเป็นอีกมุมหนึ่งของสวนยางนะครับ นี่ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ กำลัง ฝนกำลังตกใส่แล้วก็บวกกับได้ใส่ปุ๋ยได้อะไรด้วยก็ นะครับ สวนนี้ก็ร่มรื่นแล้วก็ พวกวัชพืชต่างๆนี่ก็ขึ้นเยอะนะครับ นะครับ ก็เลยได้นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน นี่แหละเป็นการทำงานนะครับที่เวลาที่พวกเราได้ออกนอกสถานที่เราก็จะ ได้มาดูกันนะครับ ขั้นตอนในการเอาหวายขั้นตอนในการ หาหวายตัดหวาย เหล่านี้ก็ถือว่าเป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องนำไปใช้งาน นะครับ แล้วก็เป็นต้นยางที่ใหญ่แล้วนะครับ สวนยางนี่ก็ใหญ่ ปกติแล้วนะครับตามพื้นดินนี่ก็จะมีเห็ดอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าน่าจะมีคนมาเอาไปก่อนแล้วนะครับ น่าจะมีคนมาเอาไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เจ้าของก็ได้มาบ้างไม่ได้มาบ้างนะครับ เลย นะครับ คนที่อยู่ในละแวกนี้เขาก็ได้ นำเห็ดนำหน่อไม้แถวนี้แหละครับไปกิน ในสวนยางนี้นะครับมีหลายอย่างเลยนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูบรรยากาศนะครับร่มรื่นนะครับ เย็นสบายมากนะครับ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนนี้เอง นะครับ จริงๆถ้ามีเวลามาหาดูเห็ดก็น่าจะได้นะครับเจ้าของสวนบอกว่า ดูเอาเห็ดด้วยเราก็ไม่มีเวลานะครับ เราก็ไม่มีเวลา นะครับ ก็เป็นสวนยางที่ใหญ่จริงๆนะครับนี่ผมเดินมาอยู่มุมหนึ่งของสวนยาง นะครับเป็นมุมหนึ่งของสวนยางเลยนะครับนี่ นะเพราะมันใหญ่ กว้างมากนะครับ เป็นพื้นที่ที่หลายไร่เลย นะครับ ก็จะ นี่แหละครับ เราก็จะเอาไว้ในละแวกนี้แหละครับเนี่ย ในละแวกสวนยางนี้ ส่วนมากแล้วนะครับก็จะตัดแถวนี้แหละครับ แถวนี้นะครับ จะตัดหวายตัดอะไรแถวนี้แล้วก็ หา หน่อไม้หาอะไรแถวนี้แหละครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับดีมากเลยเหมือนวัดป่าเลยนะครับ <laughs> ซึ่งปกติหายากแล้วนะครับพื้นที่แบบนี้นะครับ ปกติแล้วก็จะหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ หายากมาก ยิ่งในเมืองยิ่งไม่มีนะครับ พื้นที่แบบนี้นะครับ โอ้นะครับอันนี้เป็นแค่ มุมหนึ่งของสวนยางเท่านั้นเอง นะครับ เป็นแค่มุมหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน นะการทำงานการ ออกนอกพื้นที่นะฮะ เอาละครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่คอยติดตาม ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ยังไงก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามีอะไรดีๆนะครับ เวลาที่ได้ออกนอกสถานที่เวลาที่เรา ได้ทำงานอะไรที่แปลกใหม่ผมก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน คลิปอาจจะได้ลงบ่อยบ้างอาจจะไม่ค่อยได้ลงบ่อยบ้างนะครับแล้วแต่ จังหวะแล้วก็โอกาสนะครับแต่ก็จะพยายามนำเสนอแล้วก็อัปเดตข้อมูล ใหม่ๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า นะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะพอใจนั่นแหละนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก นะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ ติดตามอยู่นะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของประสิทธิ์ ชุมภูนุชด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทั้ง สองร้อยยี่สิบหก ท่าน นะครับ ที่คอยติดตามที่คอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ที่คอยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆที่ เป็นส่วนหนึ่งของช่องของประสิทธิ์ ชุมภูนุชช่องของผู้พิการ ทางสายตานะครับ ได้นำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน ช่องของเราเป็นช่องเล็กๆนะครับเออแต่ก็ขอเป็นส่วนหนึ่ง ของ ช่อง YouTube นะครับ ที่ได้นำเสนอ เกี่ยวกับงานที่เราทำอยู่ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู นะครับ แล้วก็มีอะไรที่สงสัยมีอะไรที่อยากสอบถามก็เข้าคอมเมนต์เข้ามา พูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ กับการทำงานของประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ เอาละครับ บรรยากาศการมาเอาหวายมาตัดหวายเดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยว มีเวลานะครับ ผมก็จะนำ ภาพบรรยากาศดีๆ แปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็สวัสดีครับ
กลับ